พี่เปาคะอย่างที่เราทราบเนี่ยในคนไข้ในคนไข้ พี ดี เราเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยจะมีปัญหาเรื่องโปรตีนต่ำแล้วแต่ยังจะมีปัญหาอีกปัญหาหนึ่งเลยค่ะที่เราเจอค่อนข้างจะบ่อยเนี่ยในคนไข้เราส่วนใหญ่จะมีตัวฟอสฟอรัสสูงด้วย
ค่ะ
ค่ะทีเนี้ยเอ๊ะเราจะมีวิธีการแนะนำหรือเทคนิคยังไงไหมคะในคนไข้กลุ่มนี้ทำยังไงที่ฟอสฟอรัสของเขาจะต่ำลงได้บ้างคะพี่เปา
โอเคแน่นอน
ค่ะ
ถ้าอย่างนั้นก็แปลว่าฟอสฟอรัสมันเกี่ยวข้องกับอาหารนะคะ
ค่ะ
เรามาดูหน้าที่ของฟอสฟอรัสก่อนนะคะฟอสฟอรัสก็ง่ายๆเลย
ค่ะ
จะบอกคนไข้ว่ามันเป็นส่วนประกอบที่อยู่ในกระดูก มันอยู่ร่วมกับแคลเซียม
อืม
จับกันเป็นผลึกทำให้กระดูกแข็งแรงนะคะ
ค่ะ
แล้วก็มันก็จะมีส่วนหนึ่งที่ทำหน้าที่ทำให้เซลล์ทำงานปกตินะคะแล้วก็อันนี้จะบอกคนไข้ง่ายๆว่ามันก็ลอยไปลอยมาอยู่ในเลือดนะคะ
อืมค่ะ
แต่ว่ามันต้องมีจุดหมายเนาะ ถ้ามี ถ้ามีเยอะไปมันก็ไม่ดีนะคะปกติฟอสฟอรัสก็คืออยู่ในระดับที่พอเหมาะพอสมดุลก็มันแล้วแต่แลบนะ
ค่ะ
แต่ส่วนใหญ่ก็จะตัดประมาณที่ประมาณ สี่จุดเจ็ด นะคะอันนี้ถ้าคนไข้อยากทราบว่าฟอสฟอรัสของตัวเองสูงไม่สูง
อ๋อค่ะ
ถามคุณหมอหรือว่าถามคุณพยาบาลเอา
อืมต้องตรวจจาก
มันต้องทราบด้วยจากการเจาะเลือด
การเจาะเลือดอ๋อค่ะ
นะคะนะ แล้วก็ทีนี้ถ้าฟอสฟอรัสสูงจะเกิดอะไรขึ้นนะคะ
ค่ะ
อ๋อ ก็จะให้คนไข้บอกเหมือนขู่ไกลๆเนาะ
ค่ะ
ถ้ารักษาฟอสฟอรัสได้ไม่ดีอย่างเงี้ย ระดับฟอสฟอรัสในเลือดสูงนานๆ ต่อมพาราไทรอยด์ที่มันอยู่ที่คออะ
ค่ะ
ค่ะ
มันจะโดนกระตุ้น
อืม
พอกดกระตุ้นบ่อยๆ ไอ้ตัวเนี้ยมันสร้างฮอร์โมน ต่อมมันก็จะโต
ค่ะ
แล้วก็ถ้าแบบ
อ๋อคนไข้จะมีปัญหาเรื่องพารา
ใช่
ใช่พาราไทรอยด์สูง
ไทรอยด์ใช่ไหมคะสูง
แล้วก็การรักษาก็
ค่ะ
อ๋อ
คือต้องกินยาเพิ่ม แล้วก็ถ้ายาเอาไม่ไหว
อืม
ก็คืออาจจะต้องไปผ่าต่อม
ผ่าออกใช่
อ่า ผ่า
อืม
ค่ะ
คอ คนไข้เรียกผ่าคอนะคะ
ค่ะ ค่ะค่ะ
แล้วก็มันก็จะมีอันตรายอีก ก็คือ
ใช่
อ่า ตัวมันจะก็ทำให้แคลเซียมมันโดนดึงออกจากกระดูกกระดูกค่อยๆ
ค่ะ
อืม
ค่อยๆเปราะค่อยๆบาง
บางลง
โหนี่เกิดจากเจ้าฟอสฟอรัสแค่ตัวเดียวอืมค่ะ
อ่า ฟอสฟอรัสสูงแค่ตัวเดียวนะคะอ่าเมื่อกี้พาราไทรอยด์สูง
ค่ะ
อ่า แคลเซียมโดนดึงกระดกกระดูกเปราะบางนะคะแล้วก็ทีนี้ไอ้แคลเซียมฟอสฟอรัสในเลือดมันก็เยอะเนาะ
กระดูกกระดูก ค่ะ
สองตัวนี้อยู่ในเลือดมันไม่อยู่กันเฉยๆ มันเกาะกันแน่น
อ๋อ
ถ้ามันไปลงมันต้องหาที่ลง ถ้าไปเกาะตามเนื้อเยื่อใต้ผิวหนัง
ใช่ค่ะ
คนไข้หลายๆคนก็มาด้วยอาการคัน คันแล้วก็แบบไม่หาเกาไม่
อ๋อค่ะ
ค่ะ
หายนะคะแล้วก็
อืมอาการคันเกิดจากเจ้าตัวนี้เหมือนกัน
ใช่ค่ะ
ใช่นะคะแต่ว่าไม่ใช่ทุกคนที่ฟอสฟอรัส
อืมค่ะ
เหมือนกัน
สูงจะคันนะ
อ๋อค่ะ
อ่ามันต้องส่วนใหญ่ที่เราเจอก็คือฟอสฟอรัสสูงมากๆถึงจะคันนะคะ
ใช่ค่ะ
อืมค่ะ
แล้วก็ที่อันตราย แล้วก็คนไข้ด้วยความที่มันไม่มีอาการนะคะคนไข้ก็แบบโอ้ไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยคุมอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ ค่ะ
แต่ว่า
อืม
ไอตัวตะกอนของพวกเนี้ยมันก็จะไปเกาะตาม
หลอดเลือด
หลอดเลือดหลอดเลือด
อื
หัวใจหลอดเลือด
หัวใจตามลิ้น
ม
ร่างกายใช่
หัวใจอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ค่ะ
ก็มันเป็นผลระยะยาวนะคะแต่อันนี้ก็เราก็มักจะบอกว่าคนไข้เชื่อเถอะนะคะ
อ๋อค่ะ
เขาทำวิจัยมาแล้วว่ามันไปเกาะจริงๆนะคะด้วยความที่ว่า
มัน ใช่ค่ะ
มันไม่เจ็บไม่ปวด
มันไม่ได้เป็นผลในระยะสั้นแต่มันจะเกิดผลในระยะยาว
อ่า อ่าเรา
อ๋
ใช่
ป้องกันไว้ก่อนดีกว่า
อ
ใช่
ค่ะ
นะคะ นะ แล้วก็ทีนี้วิธีการป้องกันนะคะ เอ๊ะ อันนี้ก็จะบอกว่าแน่นอนฟอสฟอรัสมาจากอาหารการกินนะคะฟอสฟอรัสพอกินอาหารเข้าไปเนาะ
ค่ะ
ร่างกายก็ย่อยแล้วก็ดูดซึมเอาฟอสฟอรัสไปใช้
ดูดซึมเข้าสู่กระแสเลือดค่ะ
อ่า ตามที่เมื่อกี้ไปเสริมเป็นส่วนประกอบของกระดูกทำให้เซลล์ทำงานปกติ
อ๋อค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะคะ แล้วก็ปกติเนี่ยฟอสฟอรัสเหลือกินเหลือใช้ก็
อ๋อ
จะ ต้องขับออกเพราะว่ามันเหมือนแบบห้องเก็บของมันเก็บได้ไม่พออย่างเงี้ย
มันล้นและมันเยอะเกินใช่ไหมคะอืมค่ะ
ใช่ก็ต้องขับออก ธรรมชาติ แน่นอนไตต้องขับออกแต่ตอนนี้แบบไตเราทำงานได้น้อย
ค่ะ
ค่ะ
การขับออกตอนนี้ก็คือขึ้นอยู่กับใช่น้อยลง
อืม น้อยลงด้วยค่ะ
ใช่
การล้างไตหน้าท้องช่วยทำงานแทนไตแต่ว่ามันทำงานได้แค่ได้แค่ส่วนหนึ่งนะคะมันแทนไตได้ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
นะคะมันก็ทำให้คนไข้ฟอสฟอรัสสูงได้แต่คนไข้กลุ่มนี้
ค่ะ
คนไข้ พี ดี สามารถควบคุมระดับฟอสฟอรัสในเลือดให้ปกติได้ค่ะ
อ๋อค่ะ
นะคะโดยวิธีการนะคะอ่ะอันนี้มันมันมันเกินนะคะต้องใช้สามวิธีร่วมกันนะคะอันนี้เหมือนพูดไปแล้วนะคะอธิบายเพิ่มก่อนอธิบายใหม่นะคะ
ค่ะ ค่ะ
ก็ไปล้างไตทางหน้าท้อง
อ
อันนี้ก็จะเน้นืว่า
ม
ค่ะก็จะช่วยได้ส่วนหนึ่ง
ใช่แล้วก็ประเด็นที่สำคัญก็คือหมอสั่งวันละกี่รอบ
อ๋อ แล้วไม่ทำหรือเปล่าคะ
ใช่
ใช่ต้อง
อ๋อ
ต้องทำให้ครบ
ล้างให้ครบแอบนะคะ
ใช่ต้องทำ
เพราะว่ามันจะขับออกใช่ไหม่
ประเด็นคือใช
ใช่ค่ะ
คะทำงานแทนไต
ใช่เพราะว่าถ้าคนไข้ไปคุมอาหารอย่างเดียวมันก็ไม่ไหว
ค่ะ อืมมันก็ไม่
อ๋อ
อ่า
พอค่ะ
ใช่ค่ะ
ค่ะอ่าหนึ่งล้างให้ครบนะล้างไม่ครบมันก็ยังไม่พออยู่ดีนะคะนะ
ค่ะ อ๋อค่ะ
สองก็ฟอสฟอรัสมาจากไหนมาจากอาหารก็
อาหารค่ะอ๋อ
เอาขาเข้าก็คือเหมือนเมื่อกี้ที่คุณต้องพูดหลีกเลี่ยงอาหารฟอสฟอรัสสูง
อืมค่ะ
นะคะนะสามยังไม่พออีกคนไข้หลายๆท่านคุณหมอก็จะสั่งยาจับฟอสฟอรัสหรือว่ายาจับฟอสเฟตนะคะนะ
อ๋อที่คนไข้ชอบพูดกันใช่ไหมคะที่
อ่ากินข้าวกินข้าวคำแรกนะคะนะแล้วก็ทีนี้ประเด็นของเรื่องของยาจับฟอสเฟตส่วนใหญ่ในประเทศไทยก็จะเป็นยาแคลเซียมคาร์บอเนตนะคะหรือว่าช็อกแคปคนไข้ก็จะรู้จักกันนะ
อ๋อค่ะค่ะ แคลเซียมค่ะ ค่ะ
ถ้าเป็นช็อกแคปอยู่ในรูปที่เคี้ยวได้ก็ให้เคี้ยวนะคะเพราะว่า
อ๋อถ้าเกิดเคี้ยวได้ต้องเน้นให้เคี้ยวด้วยใช่ไหมคะเพราะถ้าไม่เคี้ยวมันจะมีผล
ใช่เพราะว่าอะไร เกิดอะไรขึ้นอ่ะมาดูตามรูปนะคะเพราะว่าตัวอันนี้เป็นเม็ดเม็ดเหมือนกันเนาะนะคะ
ใช่ไหมคะพี่ปาค่ะ ค่ะ
ถ้ายาหนึ่งเม็ดอย่างเงี้ยอันนี้สีเขียวๆนี่คือฟอสฟอรัสนะคะ
ค่ะ
มันก็พื้นที่พื้นที่ผิวมันก็ประมาณหนึ่งมันอาจจะจับได้ประมาณ เจ็ดแปด ตัวอันนี้
อ๋อเทียบง่ายๆคือหนึ่งเม็ดอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ
อ่าใช่แต่พอแต่พอแบบเม็ดเดียวกันเคี้ยวพื้นที่ผิวมันเยอะขึ้นมันก็จะจับไอจับเจ้าตัวฟอสเฟตฟอสฟอรัสในอาหารได้มากขึ้น
อ๋อ อ๋อ
ประสิทธิภาพมันก็จะดีขึ้นเสร็จแล้วยามันก็จับเนาะกับฟอสฟอรัสในระบบทางเดินอาหารแล้วก็มันก็ไม่ดูดซึมเข้าสู่กระแสเลือดมันขับออกทางอุจจาระ
อ๋อ ค่ะ อ
มันก็ลดได้ส่วนหนึ่งนะคะแต่อันนี้เรื่องของยาจับฟอสฟอรัสมันมีหลายตัวบางตัวก็อาจจะเคี้ยวบางตัวอาจจะไม่ต้องเคี้ยวนะคะอันนี้คนไข้ไม่ต้องกังวลคุณหมอหรือว่าคุณเภสัชกรหรือว่าคุณพยาบาลจะบอก
ื ม อ๋อ ค่ะ อ๋อ จะแนะนำอีก
ผู้แนะนำ
ใช่
ทีหนึ่ง
ให้
นะคะหรือ
ในกรณีที่เคี้ยวก็แนะนำให้
ใช่ค่ะ
ให้เคี้ยวนะคะ
เคี้ยวตามที่สั่งเพราะว่ามันจะจับตัว
ใช่
ฟอสฟอรัส
ใช่แต่บางตัวอาจจะไม่ต้องเคี้ยวเนาะหรือว่าถ้าเป็นแคลเซียมตัวที่เป็นหลายๆโรงพยาบาลอาจจะมีเป็นแคปซูล
ได้เยอะ อ่าโอเคค่ะ อืม
คนไข้ไม่ต้องเอามา เอามาเอามาโรยข้าวแล้วดูน่าสงสารเนาะเพราะว่าเดี๋ยวเดี๋ยวตัวแคปซูลมันไปแตกตัวในในทางเดินอาหารเอง
<laughs> ค่ะ อ๋อ มันก็เป็นเหตุผลหนึ่งใช่ไหมคะว่าคนไข้ต้องทานกับอาหารพร้อมอาหารเพราะมันจะเข้าไปจับเลยอ๋อ
นะคะ พร้อมอาหารอ่ะ ใช่ที่ให้ทานพร้อมข้าวคำแรกจะได้ไม่ลืม
อ๋อ
อ่า
ค่ะ
นะคะนะแล้วก็ทีนี้กรณีที่คนไข้ลืมนะคะเหมือนแบบทานทานอ๋อคนไข้ทำตามคำสั่งดีมาก
ค่ะ เอ๊ะไม่คำแรกนี่ลืมค่ะ
ไม่คำแรกก็เลยไม่กินเออแล้วก็มันก็เป็นสาเหตุที่ทำให้ควบคุมฟอสฟอรัสในเลือดได้
อาใช่ๆในเมื่ออาค่ะ ใช
ถ้ากิ่นข้าวอยู่คำแรกไม่ได้กินกินไปครึ่งจาน
ค่ะ
อ่ะ
กลัวไงคะไม่กล้ากินว่าเฮ้ยมันจะใช่ค่ะถ้าให้กินคำแรก
ใช่ไม่กล้าฝืนคำสั่ง เอามากินได้เพราะว่ามันยังไล่จับกับฟอสฟอรัสในอาหารได้ทัน
อ๋อมันยังทำงานอยู่
ใช
ใช่
แสดงว่าถ้าคน่ไข้ลืมก็ยังสามารถรับประทานได
อ่ะ อ่ะก้รณีกลางจานอ่ะอ่ะ
อากลางจาน
เอากินเข้าไปแล้วกินข้าวเสร็จแล้วนึกขึ้นได้กินเลย
ค่ะ อย่างนั้นได้ไหมคะ
นะคะ
ยังทันอยู่
พี่เปาอ๋อ
ได้ได้
ยัง
อ่า
ค่ะ
ทันอยู่
แล้วก็อันนี้เป็นคำแนะนำของเภสัชก็คือเคยถามไปว่าสักประมาณเวลาเท่าไหร่กินแล้วก็ยังยังเหมือนยาจับยังทันยังทันอยู่
ค่ะ ยังยังแอคอายังทำงานอยู่ใช่ไหมคะ
อย่าให้เกินสองชั่วโมง
อ๋อแสดงว่าสามารถถ้าเกิดเรารับประทานอาหารเราลืมจริงๆระยะเวลาที่สามารถยังทานได้ก็คืออยู่ในระยะเวลาสองชั่วโมงค่ะ
อ่า ใช่ ใช่แต่ว่าถ้าให้ดีที่สุดก็คือกินพร้อมอาหาร
พร้อมอาหารคำ
อ
คำแรกจะ
แรก
ืม
ได้ไม่ลืมด้วยแล้วก็จะได้แบบเขาทำงานเต็มประสิทธิภาพ
ใช่
ค่ะ
อืมค่ะ
แล้วก็ส่วนหนึ่งที่มีปัญหาก็คือเวลาไปกินอาหารนอกบ้าน
ค่ะ
ลืมเอายาไป
ใช
ก็ต้องไป่จัดการนะคะนะ
ค่ะ ได้
อันนี้เป็นเรื่องยาจับฟอสฟอรัสนะคะนะแล้วก็ทีนี้ก็จะเป็นเรื่องของอาหารและอันนี้จะให้ความรู้ว่าฟอสฟอรัสในอาหารมันก็จะมีสองค่ายนะคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ค่ายสีฟ้าก็คือเป็นฟอสฟอรัสจากอาหารธรรมชาติก็เราให้เลี่ยงอาหารฟอสฟอรัสสูงจากธรรมชาติที่เราไม่กินอาหารพวกนั้นเราก็ไม่ขาดสารอาหารที่คนไข้ทราบกันก็จะเป็นพวกนม
อืม
นมถั่วไข่แดง
พวกถั่ว พวกอ่าปลาเล็กปลาน้อย
ค่ะ
สังเกตดูมันจะเป็น
อืม
เป็นธรรมชาติ
อาหารที่
แคลเซียมสูง
อ่าแล้วก็มีโปรตีนสูงแล้วก็ไปเน้นแบบกินที่เป็นพวกเนื้อสัตว์ตามที่บอก
อ๋อค่ะ
นะคะอ่านะคะ แล้วก็อีกกลุ่มหนึ่งก็จะเป็นค่ายสีแดงเนาะก็จะเป็นฟอสฟอรัสแอบซ่อนนะคะหรือว่าถ้าถ้าภาษาอังกฤษเขาจะเรียกว่า
ค่ายสีแดงค่ะ <chuckles>
food additive อันนี้จะให้หลีกเลี่ยงเด็ดขาดเลยเพราะว่าเขาใส่เพื่อไปปรับปรุงคุณภาพ
อ๋อ ค่ะ
ค่ะ
อาหาร
อ
เป็นสารปรุงแต่ง
ืม
อ่าทำให้
สีกลิ่นรสอย่างเงี้ยค่ะ
นุ่มเด้งให้คงทนนะคะ
อ๋อค่ะ
อันนี้ให้หลีกเลี่ยงเด็ดขาดเพราะว่ามันดูดซึมได้เกือบร้อยเปอร์เซ็นต์
อ๋อ
นะคะมีร้อยดูดร้อยอย่างเงี้ยนะคะ
อืมในอาหารแปรรูปใช่ไหมคะ
ใช่ใช่แล้วก็เดี๋ยวก็จะมีตัวอย่างอาหารว่าอะไรเป็นอาหารฟอสฟอรัสแอบซ่อนเนาะสังเกตดูใส่แว่นดำนะคะนะแล้วก็จะให้กินอะไรนะ
ค่ะ <chuckles> อ๋อค่ะ
อันแรกก็จะเป็นกลุ่มฟอสฟอรัสอันนี้เป็นฟอสฟอรัสแอบซ่อนเนาะอันนี้สังเกตดูก็จะเป็นกลุ่มที่ให้โปรตีนเยอะๆนะคะนะก็เหมือนเดิมก็มื้อมื้อหนึ่ง
ค่ะ ค่ะ
สามถึงสี่ช้อนกินข้าวนะคะเราก็แบบเลือกเป็นฝั่งทางนี้เป็นฟอสฟอรัสธรรมชาติ
สาม ค่ะ
ใช่ค่ะ
เพื่อที่เราอุตส่าห์กินยาจากฟอสฟอรัสไปสามมื้อเนาะ
อืม
อ่าฮะ
ให้มันไปจับอันเนี้ยเหมือนทำงานสมศักดิ์ศรี
อื มอ๋อค่ะ
นะคะเพราะว่าถ้าไปไล่จับอันเนี้ยจับไม่ไหว
อ๋อ
เนาะแพ้เหมือนแบบอ๋อตำรวจมีแค่นี้แต่ว่าผู้ร้ายมีเยอะ
อืม
อืมนะคะ อันนี้ก็ได้แก่พวกหมูเด้งนะ
ค่ะ
ลูกชิ้นอันนี้แบบให้สีแดงหน่อย เพราะว่าลูกชิ้นถ้าเจอปริมาณน้อยๆ อย่างเช่นกินก๋วยเตี๋ยวใส่มา สองสาม ลูก คนไข้กินเถอะนะไม่เป็นไร แต่ว่าถ้าแบบกินปริมาณมากๆ
อืมค่ะ
อย่างเช่นไปกินเอ่อเป็นลูกชิ้นทอดเอ่อเกาเหลาลูก
เกาเหลาลูกชิ้น
อืม
ชิ้นแบบฟาดลูกชิ้นสามมื้ออะไรอย่างเงี้ยเนาะ
ลูกชิ้นไม้หนึ่งห้าลูกสองสามไม้อะไรอย่างนี้ก็ไม่ได้ใช่ไหมคะมันค่ะ
ใช่ใช่คือมันเยอะเกินนะคะ แล้วก็ก็จะเป็นพวกเต้าหู้ปลาปูอัดนะคะ เพราะว่าตอนแรกใส่แบบคนไข้ไม่ทราบว่าปูอัดเป็นอาหารแปรรูปก็ใส่ไปด้วยเนี่ยมันเป็นแบบไม่ใช่เนื้อสัตว์น่ะ
ค่ะ <laughs> อ๋อ
มันเป็นเนื้อสัตว์แปรรูปอ่านะคะ
อืมมันเป็นแปรรูปออกมาแล้วค่ะ
อ่าแล้วก็ไส้กรอกนะมันก็แหนมเอ่อหมูยอไก่ยอนะคะ
ค่ะ
แล้วก็เป็นอาหารแช่เยือกแข็งนะคะ เป็นอาหารที่ต้องเอาละลายน้ำแข็งก่อน
ค่ะ
แล้วก็มาทำกับข้าว
อืม
แต่คนละอย่างที่ซื้อปลาซื้อหมูมาแล้วไปแช่ช่องฟรีซที่บ้านคนละเรื่องกันนะ
อืม อ๋อค่ะ
อันนี้มันแข็งมาตั้งแต่ร้านน่ะ ต้องเอามาละลายน้ำแข็งก่อนทำกับข้าวนะคะนะ
อ๋อค่ะ
โอเค แผ่นนี้ผ่านนะนะคะ แล้วก็เป็นอาหารอันต่อไปก็จะเป็นอาหารที่ฟอสฟอรัสสูงตามธรรมชาติที่คุณต้องพูดให้ฟังและ อันแรกก็คือไข่แดงก็ถ้าฟอสฟอรัสในเลือดสูงอยู่งดไป
ค่ะ
แต่ว่าถ้าฟอสฟอรัสในเลือด
ค่ะ
ปกติหรือค่อน
ปกติอยู่
ปกติ
ไปทางต่ำอะไรเงี้ยค่ะก็ยังสามารถทานได้อยู่อาทิตย์หนึ่งก็หนึ่งถึงสอง
อ่า
หนึ่งสอง
ฟอง
อ่า
ฟองค่ะ
นะคะ แล้วก็พวกนมแล้วก็ผลิตภัณฑ์จากนมทั้งหลายนะคะ
อื
พวกโยเกิร์ต
ม
พวกชีสอะไรต่างๆนะคะ เลี่ยงนะคะ แล้วก็พวกเครื่องใน แล้วก็ปลาที่กินได้ทั้งก้างทั้งกระดูกนะคะ
อ๋อ
อ่ากบเขียดแย้งแมลงอึ่งอ่างอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
โอ้ โห
ไข่ปลานะคะ อันนี้ท่องนะเป็น pattern
คนไข้เนี่ยบางคนอาจจะชอบตรงนี้ด้วยก็ได้นะคะพี่เปาอืม
ใช่ ใช่ก็เจอบ้างแมลงไปไปไปกินรถเข็นอะไรอย่างนี้ไหมอ่า
ค่ะ อืมบางทีเราลืมนึกไปว่าอาหารประเภทนี้ก็มีตัวฟอสฟอรัสสูงเหมือนกันค่ะ
ก็เจอทั้งโซเดียมใช่ ใช่แล้วก็จะแนะนำให้กินกลุ่มนี้สังเกตดู อันนี้เป็นอาหารที่ให้สารอาหารหลักคือโปรตีน แล้วก็กิน
ค่ะ
มาอีลอบเดิมอีกแล้วเนาะเนื้อสัตว์อ่าไข่ขาวมีฟอสฟอรัสน้อยที่สุดนะคะ
<laughs>
เอาเป็นตัวเสริมนะคะ อันต่อไปนะคะ แล้วก็อาจจะเจอคนไข้หมูปิ้งอะไรอย่างเงี้ยกินได้
ค่ะ
แต่ว่าถ้าเหมือนเอ่อไปกินเป็นของว่างระหว่างมื้ออย่างเงี้ยเนาะ
ค่ะ
แล้วก็คนเรามักจะบอกบอกคนไข้ว่าให้กินแบบพร้อมข้าวคำแรก
อืม ค่ะ
บางทีอ่ะคนไข้กินก๋วยเตี๋ยวเป็นอาหารกลางวัน กินข้าวเหนียวเป็นอาหารกลางวัน
อืม ค่ะ
มื้อที่กินก๋วยเตี๋ยวอ่ะเขาเข้าใจว่าไอยาที่กินพร้อมอะพร้อมข้าวคำแรกอย่างเงี้ยเราอยากใช้คำง่ายๆ คนไข้ไม่กิน
อ๋อเพราะกินก๋วยเตี๋ยวไงคะก็เลยเข้าใจว่าต้องกินกับข้าวเท่านั้นอย่างนี้ใช่ไหมคะแต่จริงๆแล้ว
ใช่ใช่ ใช่ใช่ ก็คือต้องเป็นอาหาร
ต้องเป็นอาหารค่ะคำแรก
ใช่ก็ที่เราเน้นกันว่าอาหารคือมีข้าว มีเนื้อสัตว์ แล้วก็
อืม
มีมีไขมันแล้วก็มีผักนะคะ
อืมค่ะ
นะ ที่จะเจอบ่อยนะคะ หรือว่าหลายๆท่านก็หิวระหว่างมื้ออะ
อืม
ไม่รู้จะกินอะไรเนาะแบบแค่อยากลองท้องเออ
เรายังหิวเลยไงพี่เปา
น้องไข่ขาวก็ได้นะไข่ขาว
<laughs> ใช่ไหมคะ อืม
หรือว่าอาจจะแบบเป็นอาหารมื้อว่าง
ค่ะ
ค่ะ
ก็เป็นอาหารว่างก็คือเป็นผลไม้อย่างตามปริมาณที่
ค่ะ
อืม
บอกนะคะนะ
อ๋อค่ะ
อันต่อไปก็จะเป็นกลุ่มฟอสฟอรัสตามธรรมชาติที่เป็นพวกธัญพืชต่างๆ พวกข้าวไม่ขัดสีหรือว่าอธิบายคนไข้ไอ้ที่เป็นเม็ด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 นอกจากข้าวอ่ะ
ค่ะ ค่ะ
นอกจากข้าวขาวเพราะว่าข้าวขาวขัดสีเนาะ
ค่ะ
พวกเม็ดพวกเม็ดเม็ดเม็ดทั้งหลายฟอสฟอรัสเยอะ
เมล็ดธัญพืชอะไรพวกเนี้ยค่ะ
อ่า นะคะ
เพราะส่วนใหญ่ตอนนี้เราเจอข้าวไรซ์เบอร์รี่จะมาแรงมากเลยใช่ไหมคะคนไข้เข้าใจว่าพวกข้าวไรซ์เบอร์รี่หรือข้าว
อ่าจริงๆ
จะดี
กล้องเนี่ยจะกินแล้วมีประโยชน์กว่าข้าวธรรมดา
ค่ะ
แต่ในคนไข้ที่เป็นโรคไตของเราเนี่ยอาจจะต้องหลีกเลี่ยง
ค่ะ
เพราะว่าด้วยด้วยสาเหตุเหตุผลของเรื่องฟอสฟอรัส
ตรงนี้เอาใช่ไหมคะ
ใช่
อืม
นะคะ
ค่ะ
ค่ะอ๋อ
นะ แล้วก็ถ้าเป็นพวกตระกูลเส้นอันนี้ไปหาข้อมูลมาก็มันก็จะได้ฟอสฟอรัสเพิ่มเติมจากพวกพวกไข่ที่ใส่ลงไปแล้วก็มันจะเป็นแนวแนว
ค่ะ
food additive อะ จำชื่อสารเคมีไม่ได้แต่ว่ามันอาจจะมีแล้ว
ค่ะ
ค่ะ
ก็ถ้าอยู่ในช่วงที่อู่ฟอสฟอรัสเอาลงยากตัดไปก่อนนะมากินพวกนี้แทนพวกเส้นขาวต่างๆอย่างพวกข้าวอย่างเงี้ยจะชอบอธิบายให้คนไข้ฟังว่าข้าวก็แปลงร่างเป็นเส้นใหญ่เส้นเล็กคือมันเหมือนกัน
ค่ะ
นะคะอ่าหรือว่าตระกูลแบบเป็นเส้นใสก็ได้คือทุกอย่างให้พลังงานคือคาร์โบไฮเดรต
อ๋อค่ะ อื
นะคะ
มแสดงว่าขาวๆอย่างเงี้ยทานได้
ทานได้
ใช่
อืมค่ะ
นะ อย่าทานเยอะนะเดี๋ยวอ้วนนะอ่าแล้วก็กลุ่มต่อไปเป็นฟอสฟอรัสใส่แว่นก็คือฟอสฟอรัสแอบซ่อนนะคะกลุ่มเครื่องดื่มนะคะ
<laughs> แอบ ค่ะ ค่ะ
จริงๆเราจะคุ้นชินว่าสีดำนะคะแต่ว่าเท่าที่แบบไปหาข้อมูลไปอ่าน
อ๋อน้ำอ๋อใช่ใช่ค่ะน้ำตาล ค่ะ
ผลงานวิจัยก็
ค่ะ
เอ้ามันดันมีทุกสีเลยแล้วก็เราไม่รู้
<laughs> อ๋
น้ำสีสี
มันไม่ได้เขียนมันไม่
อ
ค่ะ
ได้เขียนบนฉลากโภชนาการนะคะนะแล้วก็มานั่งนึกเนาะมานั่งคิดเออคนเราอยากกินพวกซ่าๆแล้วก็ให้ซ่าแต่ว่าเราทราบว่าปริมาณฟอสฟอรัสมันน้อยอะมาฝั่งนี้
อืมค่ะ อ่า
เอาโซดาซะอ่ะเอาหวานเล็กน้อยเพราะว่าคนไข้ต้องระวังเรื่องปริมาณน้ำตาล
ค่ะ
อ๋อถ้าเป็นฝั่งนี้คือทานได้โซดาธรรมดาได
ใช่ใช่ที่ขีดถูกใช่เนาะอยากได้ความซ่าเอาโซดาสิอ่านะเพราะ
้อ๋อค่ะ อืม
ค่ะ
ว่ามันคือน้ำอัดก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์แค่นั้นไม่มีอะไร
ค่ะ
อ่าแล้วก็
อ๋อ
น้ำหวานเล็กน้อยนะคะหรือว่าถ้าคนไข้ที่ที่บางท่านอาจจะแบบต้องคุมระดับน้ำตาลในเลือดอาจจะได้รับคำแนะนำใช้น้ำตาลเทียม
ค่ะ น้ำตาลเทียมเหรอคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ
อืมแล้วพวกน้ำผึ้งอะไรอย่างนี้ได้ไหมคะพี่เปา
พวกน้ำผึ้งอ่าถ้าไปดูข้อมูลนะคะน้ำผึ้งน้ำตาลมะพร้าวคนไข้จะบอกว่ามันมาจากธรรมชาติน้ำอ้อยอย่างเงี้ยอู้มาจากธรรมชาติมา
ค่ะ ค่ะ อ่าใช่ค่ะ
นึกว่าจะ
จากผึ้ง
มันน่าจะดี
ไม่มี
ใช
นะนะ
ใช่
่ใช่
ธรรมชาติอย่างเงี้ยค่ะ
นึกว่าจะไม่ทำให้น้ำตาลขึ้น
แต่จริงๆขึ้นเอาง่ายๆน้ำตาลทรายหนึ่งช้อนชาไม่ว่าทรายขาวทรายแดงเนาะ
อ๋อค่ะ ค่ะหนึ่งช้อนชา ค่ะ
ให้ปริมาณน้ำตาลเท่ากับน้ำผึ้งประมาณหนึ่งช้อนชาเหมือนกัน
เท่ากัน
อ๋อ
เท่ากันเลยนะคะ
แสดงว่าในกรณีน้ำผึ้งกับน้ำตาลก็ไม่ได้แตกต่างกันเลย
อ่าน้ำตาลโตนดน้ำตาลอ้อยน้ำตาลไม่ขัดสีน้ำตาลนู่นนี่นั่นเหมือนกันน้ำตาลดอกมะพร้าวซื้อมา
ค่าเท่ากัน
อืม
แพงแค่ไหนก็เหมือนกันค่ะ
อ๋อให้ ค่ะ
นะ แล้วก็บีบน้ำมะนาวไปเนาะ มะนาวช่วยชีวิตนะนะคะ แล้วก็ก็จะเป็นกลุ่มที่เป็นเครื่องดื่มบรรจุขวดสำเร็จรูปนะคะหลายๆท่านคนไข้มีความรู้ไปควานหาบนฉลากบอกเลยว่าเขาไม่เขียนนะคะแต่ว่าให้หลีกเลี่ยงนะคะ
อืม อืมค่ะ
เพราะว่ากฎหมายไม่บังคับว่าให้เขียน แต่มันมี
อ๋อค่ะ
มันน่าจะมี อ่ะเรามากินพวกนี้แทน ก็ถ้าเป็นแบบ
สดๆอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ พวกเป็นเป็นชาใบชาอะไรพวกนี้ หรือว่าแบบเอออันนี้จะเป็นกาแฟดำเนาะ
อืม
ปริมาณฟอสฟอรัสมันลดลงแบบหลายเท่าเลยอะอย่างเช่น อันนี้พอจำตัวเลขได้ ก็น้ำชาเขียวแบบนี้สำเร็จรูปนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ไม่ว่าจะเติมน้ำตาลไม่เติมน้ำตาลหนึ่งขวด มันฟอสฟอรัสประมาณสักหนึ่งร้อยห้าสิบมิลลิกรัม ถือว่าเยอะนะคะนะเพราะว่าวันหนึ่งเราไม่ให้คนไข้กินเกินประมาณแปดร้อย
โอ้ ค่ะ
แต่ว่าพอมาเป็นชาแบบนี้เนาะปริมาณเท่ากัน
ค่ะ
แต่มาจากใบชามันเหลือประมาณห้ามิลลิกรัม
โอ
เยอะไหม้ล่ะนะ ชีวิตเปลี่ยน
อืมเกือบสิบยี่สิบเท่าเลยนะคะถ้าอย่างนั้น
ใช่นะคะนะอ่ากลุ่มต่อไปนะ เครื่องดื่มที่ใส่นมนะคะ ให้หลีกเลี่ยงทุกอย่างนะอะไรฮอตฮิตชานม
ชานมไข่มุก
อ่าชาเย็น
<laughs> ว้า
กาแฟนมทั้งหลายนะคะ น้ำเต้าหู้นะคะ
ค่ะ
ถ้ากินอยู่อ่าคนไข้ฟอสฟอรัสสูงมาตัดออกนะคะ
อืมค่ะ
แล้วก็อันนี้ล่ะอ๋อเราไม่ได้ต้องการโปรตีนเป็นหลักเนาะอ่าเราจะกินเพื่ออรรถรสชื่นใจนะ
ค่ะ อ๋อค่ะ
คนไข้ต้องระวังเรื่องปริมาณน้ำตาล
อ
นะคะ กาแฟอาจจะแบบเปลี่ยนเป็นแฟดำเป็นชาดำระวังปริมาณน้ำแล้วก็
ืม อ๋อ
ค่ะ
ปริมาณน้ำตาลค่ะ
อืมค่ะ
นะ ประมาณอย่างนี้เพราะฟอสฟอรัสมันต่างกันเป็นฟ้ากับเหวจะบอกกับคนไข้
แล้วกาแฟล่ะคะพี่กาแฟกากาแฟดำใช่ไหมยังทานได้แต่เป็นกาแฟดำแล้วสัดส่วนในการรับประทานกาแฟเนี่ยสัก
ขอเป็นแฟดำแฟดำ ค่ะ
ในหนึ่งวันเนี่ยทานได้เท่าไหร่อะคะพี่ปอ
เอา เอาแค่แบบอย่ากินเยอะอ่ะ เพราะว่าวัตถุประสงค์เรากินกาแฟเพื่ออะไร
ค่ะ
หลายคนกินเพื่อ
ให้ตื่นตัว
ไม่ให้ง่วงเออ
อืมสักแก้วหนึ่งอย่างนี้ได้ใช่ไหมคะ
กินพอประมาณ อืมได้เอาแก้วเล็กๆ ถ้าอยากให้มันเข้มๆอ่ะ อย่าใส่น้ำเยอะ
แล้ว three in one ล่ะคะเป็นอะไรที่แบบเราหาได้ง่ายมากเลยอะ ค่ะ
three in one มันจะมีอะไรบ้างนะ
ทีนวัน มันจะมีทั้งครีมเทียมอะค่ะแล้ว
อืม
แล้วก็มี
ก็มีตัวน้ำตาล
อืม
น้ำตาล
ด้วยใช่
ให้หลีกเลี่ยงเอาใช่ไหม
ใช่ควรหลีก
ค่ะ
คะ
เลี่ยง
เอาแบบมาชงมาชงเอง
เอาเป็นกาแฟที่เป็นผงๆมา
เออ
ใช่ค่ะ
ชงใช่ไหม
ใส่น้ำตาลเอง
อ่า
อ๋อ
เออ
ถ้าจะคุมน้ำตาลก็อาจจะใส่น้ำตาลเทียมได้
ค่ะ น้ำตาลเทียมค่ะ
ใช่ ค่ะ แล้วก็กลุ่มต่อไปก็จะเป็นพวก เนี่ยของว่างเนาะ เมื่อกี้พูดไปแล้วพวก
ลูกชิ้น
เอ่อ เนื้อสัตว์แปรรูปเนาะ
ใช่ไหมคะ
แล้วก็พวกเบเกอรี่ต่างๆ
อ๋อค่ะ
ขอให้น้อยๆนะคะนะ หรือว่าบางบางท่านก็อาจจะเหมือนเบเกอรี่ถ้าเป็นมื้อหลักในในในเรื่องที่แบบจำเป็นอย่างเช่นแบบกินอะไรอะ ในนี้มีไหมเป็นพายแบบซื้ออะไรไม่ได้แล้วไปหาหมอตอนเช้าแซนด์วิชอย่างเงี้ยถือว่าเป็นอาหารมื้อหลักไหมเป็นมีแป้งมีเนื้อสัตว์มื้อนั้นต้องกินยาจับฟอสฟอรัส
อืม แซนด์วิชอย่างนี้ใช่ไหมคะ อ๋อ อ
อืมเนาะแต่ว่าเราเราไม่ให้แบบเหมือนถ้าเทียบเป็นอาหารเป็นข้าวต้มเป็นอะไรอย่างเงี้ย
ืมค่ะ ค่ะ
อันนี้ฟอสฟอรัสเยอะกว่า
อ๋อ
อันนี้แบบในกรณีที่แบบ
หาอะไรไม่ได้แล้วค่ะจำเป็นต้องทานอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะค่ะ
หาอะไรกินไม่ได้ใช่ นะคะ ค่ะนะคะ แล้วก็ถ้าพวกนี้ก็คือเอ่ออยากกินขนมเนาะ ก็เอา option เสริมอะพวกเนื้อเนื้อเอาน้อยๆนะคะหรือว่าตาม
อ๋อ
concept เดิมก็คือของว่างที่ดีที่สุดก็คือ
ผลไม้
ค่ะ
ผลไม้อ่าหนึ่งจานเลย
ผักและผลไม้
นะคะ
ใช่ค่ะผลไม้ระหว่างมื้อ
แต่บางทีแบบของว่างเราแบบคงคงแบบ healthy ทุกวันก็คงไม่ไหวนะคะแต่มันจะมีเอ่อเรื่องขนมที่แบบพอทานได้อยู่อ่ะมันจะเป็นอันถัดไปนะ
นะคะ ค่ะ
มาดูฝั่งฝั่งที่ห้ามก่อนนะคะ มันจะเป็นฟอสฟอรัสธรรมชาติเจือแอบซ่อนด้วยก็จะเป็นพวกไข่แดงนมถั่วนะคะ อันนี้พยายาม
อืม
list มาที่ที่คนไข้มักจะไม่ทราบเนาะ ก็จะเป็นเนี่ยสาคูไส้
ค่ะ
มันมีถั่วบดบดบดนะ
ไส้หมู อ๋อมันมีถั่วค่ะ
ตระกูลทองมีไข่แดงอย่างเงี้ยเนาะ
อ๋อค่ะ
ควรหลีกเลี่ยงนะคะ หรือว่าบางคนก็เขารู้นะ เขากินน้อยๆอะไรอย่างเงี้ยอ่า
ช็อกโกแล ตอ๋อค่ะ
นะคะ แต่ว่าที่ที่เจอบ่อยอันนี้น้อยอันนี้น้อยกินน้อยๆอันนี้น้อยทุกวันวันละหลายอย่างกลายเป็นเยอะ ก็จะมีเหมือนกันเนาะ
<laughs> รวมกันรวมกันเป็นทุกๆวันนะคะ
ใช่ นะคะ แล้วก็มาดูฝั่งนี้ก็คือเอ่อเป็นที่ค่อนข้างจะปลอดภัยฟอสฟอรัสต่างกันฟ้ากับเอียวเหมือนกัน ก็จะเป็นขนมที่แบบเป็นแป้งๆนะคะ
อ๋อ อืมค่ะ
แล้วก็มันก็ง่ายๆ จะบอกคนไข้ว่ามันไม่มีนมไม่มีถั่วไม่มีไข่
อ๋อขนมไทย
ก็จะเป็นแนวขนมไทยแต่ว่าระวังเรื่องของปริมาณน้ำตาล แล้วก็พวกกะทิอะไรพวกนี้
อ๋อทานได้แต่ว่าให้ระวังเรื่องพวกเกี่ยวกับเรื่องความหวานน้ำตาลอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ
นะคะ ใช่ ใช่ เหมือนถ้าจะกินแล้วผลไม้ก็อาจจะจะงดไปว่าอันนี้แบบแอบมีคาร์โบไฮเดรตแล้วก็แอบมีน้ำตาล
อืม ใช่
เอามาเปลี่ยนบรรยากาศ
อืมคนไข้จะได้รู้สึกดีขึ้นนะคะแบบไม่ได้มีแต่ห้าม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 ยังแบบมีอะไรทานได้บ้างใช่ไหมคะ
อืมนะคะ ใช่เหมือนแบบ เป็นอาหารปกตินะ นะคะแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นถั่วนะคะ
ค่ะ
อันนี้ list มาทุกอย่างเพราะว่าเพิ่งเจอคนไข้สดๆร้อนๆ อ้าวแมคคาเดเมียไม่ใช่ถั่วเหรอเออเป็นถั่วเหรอเขาไม่รู้เฮเซลนัทอะไรพวกนี้นะตระกูล
อ๋อค่ะ
nut ต่างๆนะคะ ถั่วลิสงพวกเม็ดเม็ดเม็ดทั้งหลายจะบอกเม็ดบัวเม็ดที่มันเป็นเม็ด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 น่ะฟอสฟอรัสเยอะนะคะนะ
อืม อ๋อค่ะ
ให้หลีกเลี่ยงแล้วก็มาลงอันนี้อีกแล้วเป็นของว่าง
อ
นะคะ แล้วก็พวกนี้เนี่ยกินแล้วหันไปอีกทีหมดกระป๋อง
ื ม มันเพลิน
ใช่ใช่เหมือนเราก็เป็นอ่ามันได้ไขมันดีก็จริงแต่ว่าเราไปเอาไขมันดีในทำ
<laughs> กินโดยไม่รู้ตัว ค่ะ อืม
อะไรนะทำกับข้าวใส่น้ำมันพืชอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
ค่ะแต่น้ำมันใช่ค่ะน้ำมันที่ด
เพราะเขาบอกอืมเพราะมี
ี
อืม
คำแนะนำว่ากินเม็ดแอลมอนด์อะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะอืม
เอ่อวันละกรัมเนาะแต่ถ้าสำหรับคนไข้ที่ต้องควบคุมฟอสฟอรัสก็อาจจะไม่เหมาะ
ค่ะ อ่าค่ะ
เราไปกินอะไรนะ ให้ได้กรดไขมันไม่อิ่มตัวหนึ่งตำแหน่งก็อาจจะเป็นน้ำมันมะกอกมันน้ำมันรำข้าวทำกับข้าวไป
น้ำมันรำข้าวน้ำมันมะกอกน้ำมันถั่วเหลืองพวกเนี้ยค่ะใช้ใน
อ๋อ
ค่ะ
การปรุงอาหารได้
ค่ะ
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่เจอบ่อยนะคะ เป็นมื้ออาหารนะคะ
ค่ะ
คนเท่าที่บอกว่าอันนี้อันนี้เอาลงได้แล้วเนาะ
โอเค
เอ่อส่วนใหญ่คุณหมอก็จะสั่งให้ทานยาจากฟอสฟอรัสพร้อมอาหารสามมื้อหลัก
ค่ะ
เช้ากลางวันเย็น
ค่ะ
แต่ว่าฟอกไปฟอกไปมีคนไข้ส่วนหนึ่งก็ทานอาหารเหลือสองมื้อ
ค่ะ อืม
อันนี้คือต้องต้องแจ้งเนาะต้องแจ้งนะ
ค่ะ
แล้วก็ในสองมื้อนั้นน่ะถ้าเอ่อส่วนใหญ่นะคนเราจะหิว มันจะมีมื้อหนึ่งถ้าแบบทานเหมือนข้าวเป็นสองจานแบบหิวมากอะไรอย่างนี้เนาะคุณหมอก็จะพิจารณาว่ามื้อนั้นน่ะยาจากฟอสฟอรัสก็คือจะปริมาณเยอะขึ้น
อ
อ่าแต่ว่าอันนี้แบบไม่แนะนำให้คนไข้
ื ม
ปรับยาเพิ่มเองนะคะ
ปรับเองต้องต้องอยู่ในแผนการรักษาของคุณหมอต้องปรึกษาคุณหมออีกที
ใช่ใช่หรือว่าบางทีคุณหมอให้ยาจับฟอสฟอรัสมามื้อละเม็ด
ใช่ไหม ค่ะ
อ่าแต่ตอนนี้ด้วยความที่ว่าเวลามันไม่ได้ปกติเรากินอาหารสามมื้อ
ค่ะ
แต่ตอนนี้เรากินเป็นอาหารสามมื้อเหมือนเดิมแหละแต่มันดันไปรวบแบบเออเช้าอาจจะกินจานเดียว
ค่ะ
ปกติกินมื้อละจานสมมุตินะแต่ตอนนี้แบบมื้อกลางวันกับมื้อเย็นไปรวบเป็นสองจานแล้วก็แบบ
ค่ะ อ๋อ กินสองเม็ดอย่างนี้เหรอคะอ๋อ
เอายาใช่ใช่แต่ว่ามันยังอยู่ในในเนื้อยาเม็ดยาที่คุณหมอให้
ค่ะ
นะคะ
อย่างอย่างนี้ทำได้ใช่ไหมคะอ๋อแสดง
ใช่ มันก็จะได้ให้ยาจากฟอสฟอรัสทำงานได้เต็มที่
อื
สมภาคภูมิของมัน
มแสดงว่าที่พี่เปาเน้นมาเนี่ยหลักๆในกรณีที่คนไข้มีปัญหาเรื่องฟอสฟอรัสสูงเนี่ยสามเรื่องเลยก็คือเรื่องแรกเนี่ยให้คนไข้ล้างไต
นะคะ ฟอกล้างให้พอตามคำสั่ง
ใช่ค่ะให้พอตามคำสั่งของคุณหมออย่างที่สองเรื่องอาหารการกินใช่ไหมคะอย่างที่สามเนี่ยที่เราต้องเน้นอีกทีหนึ่งก็คือเรื่องยาใช่ไหมคะทานให้ครบค่ะกินให้ถูกสามอย่างนี้น่าจะทำให้คนไข้เนี่ยลดปัญหาคุมคุมตัวฟอสฟอรัสได้ดีขึ้นใช่ไหมคะ
ค่ะ อาหาร ใช่กินให้ถูกค่ะ คุม ค่ะ